เพิ่นสิร้องเพลงแล้วบัดนี้
สวัสดีพี่น้อง ยายนุ้ย ลุยเฮา มึงหันแกล้งข่อย หนูร้องเพลงอยู่ก็มาดับเสียงเพลงหนูลง คนเบิ่งเป็นพันแหม มึงหันแม่แกล้งหนูว่าคนเบิ่ง 500 ปะนะ
เพิ่นสกัดดาวรุ่ง
เออ สกัดดาวรุ่ง เดี๋ยวเจอข่อยบัดนี้ มาเฮา ให้พี่น้อง อันนี้นี่ เจ้าเด้อ เจ้าเด้อเป็นเจ้าของโครงการหมู่หนูมาร่วมนำ ถืกด่าถืกย้ายวง เจ้า
ห่วย
รับผิดชอบผู้เดียวเด้อ
ห่วย มันแม่นบ่ล่ะบัดนี้พี่น้อง ไปเบิ่งลาวสิเฮ็ดหยัง ตามไปพี่น้อง ตามไป
ป๊าด มึงหันแหม ร้องเพลงกำลังม่วนๆ แหม คนเบิ่งเป็นพันแหม หนูก็ไปตั๋วร้องตั๋วกอดน้องแน่นๆ นั่น เพิ่นจ้างมา 500
สมบ่ว่าติ
สมบ่ถือเฮาตั๋วร้องเพลง บ่แม่นนอนอยู่ในห้องนอนติ
อันนี้ห้องนอนบ่ คือหัวห้องนอนเพิ่น
โอ้ย
โว้ย ห้องนอนบ้าบ่นี่
ห้องน้ำ คนนี้ขอมาจะขอเพลงหยัง
ไป
เดี๋ยว ฟ้ามืดพอโดน
เก็บ
อย่าเฝ้า ปิดเสียง
ไป ไป
ขอบคุณมากๆ ครับผม ขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับผมสำหรับผลงานเพลงที่ติดไว้นะครับ จากแนวครับผมนะครับ แล้วก็นะครับ ป้ายมาแล้ว สดๆ ร้อนๆ ครับผม ป้ายมาแล้ว ป้ายมาแล้วครับผม สดๆ ร้อนๆ เมลัสแคร์ครีมครับผม เมลัสแคร์ครีมนะครับ นะครับ พี่น้องอย่าลืมกันแล้วกันครับผมนะครับ ดีจึงบอกต่อครับ เมลัสแคร์ครีม แก้ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะครับ หรือผู้ใดที่งามอยู่แล้ว หน้าขาวอยู่แล้ว อยากให้พองขึ้นไปอีกก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับผมนะ ไม่เฉพาะคนที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำเท่านั้นนะครับ หนึ่งชิ้น 190 390 บาทนะครับ สองชิ้นนะครับ 499 นะครับ อย่าลืมครับผม โปรหนักโปรแรง โปรค่ำคืนนี้เที่ยงคืนนะครับ เท่านั้นที่ท่านจะได้ไป
บ่มีไผเห็น
อย่าลืมโทรมานะครับผม ห้าชิ้น
เฮาต้องตีให้มันเนียนเนาะ
เขาขายครีมอยู่ ให้เฮาเมียดิดิ
เฮาบ่ทำท่าไปเบิ่งเขาขายครีมบ่
บ่แล้ว โจรได้แล้วก็สิ
โอ้
ขายอยู่ติเนาะ นี่
เสียงรถ ไป
เขาจะไปเฮ็ดอีหยัง ถ้าเบิ่งโลด
แผนปลุกลูกเด้อพี่น้อง
ผมครับ เบอร์โทรอยู่ที่หน้ากล้องนี่เลยครับผม
ผู้ใดเบิ่งช่องใหญ่
ชอบแกล้งคนใช่ไหม
เออ
ชอบแกล้ง ตั้งแต่หนูร้องเพลง ก็มาปิดเสียงเพลงหนู หันมาแกล้ง เสร็จ เพิ่นบ่ทันได้ตั้งใส่กล้องวงจรแม่นบ่ยาย มีกล้องวงจรบ่
อุ้ย บัดหาเขาเอากล้องไปตำรวจเบิ่งล่ะ
เป็นบ้าดิ เฮียนใหม่บ่ทันได้มีกล้อง
แล้ว
เจ้าสิไปย้านอิหยัง กล้องวงจรปิดมันบ่แม่นกล้องวงจรเปิด
ติ อุ้ย ฉันก็ย้านเด้ล่ะ
หึ
บัดหามีฉันคูลูอยู่เฮ็ดจั่งใดเอา
เพราะได้ติดดอก
หาเบิ่งก่อน แนมเด้อ
มีเพิ่นก็บอกซะเนาะ ไม่มี ไม่มี
บ่มีดอกเนาะ ถ้ามีก็สิกอดอนำหมู่นี่เด้ อันนี้แม่นหยังซั่นปุกลุก
โอ้ย ไฟ
ติ
เออ ไฟโซ่ โอ้ย นี่แม่ จะไปหาญาติ
เอา ถ้าขี้ขโมยยังสิมาอยู่โดนแท้ซั่น ฮะ เขาฟ้าวหนีตั๊ว
เขาว่ามันก็มาแกล้งเนาะ
ห่วย ยามวิกาลเด้นี่ปุกลุก
ฮะ
ยามวิกาลเด้นี่ ฮะ
เขาบ่ฮู้ดอก อยากแกล้งฮอดบักช้างบ่เด้เดี๋ยวนี้
ฮะ
อยากแกล้งฮอดอันคนเลี้ยงช้างบ่เด้เดี๋ยวนี้
สิเฮ็ดหยังลาวล่ะ
เกิบนางอยู่ไสล่ะ
โอ้ย ก็สิอยู่หน้าพุ้นตั๊ว
เนาะ เฮาเว้ากันอยู่นี่ นี่เกิบมัน เฮาจะไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ฮะ
เฮาจะไปเฮ็ดจั่งใด
เฮาไปส่งเคอรี่แล้วเฮา
ส่งเคอรี่แล้วส่งมาให้ลาวติ
เออ
เจ้าฮู้จักที่อยู่ลาวอยู่แม่นบ่
ฮะ
พี่น้อง หนูสิลอยเกิบ ลอยเกิบลาว เอาไปส่งเคอรี่ ลอยเคอรี่มาส่งมื้ออื่นนี่
อิหยังแฟด แฟด แฟด
เออ ส่งแฟกซ์ มันไวแม่นบ่
แม่น
ก็คือมื้อนี้ ไปไสบ่ได้ดอก บ่มีเกิบ เกิบเพิ่นเสีย
สมเพิ่นแน่ แกล้งแต่คนอื่นดีหลาย
เกิบคู่นี้ ไปไสก็ลืม มันบ่แปลกเด้ เพราะว่าเพิ่นไปไสเพิ่นก็ลืม
แม่น
มื้อนั้นเฮาลำอยู่ไสก่อ
อยู่บางบอน
บางบอนก็ลืม ก็เกิบผู้นี้เนาะ หนูเก็บได้เนาะ
แม่น แม่น
วันนี้ก็หาอีกค่ะมึง
เออ
เจอค่ะ นี่เฮาได้
ใส่เบิ่ง เบิ่ง ใส่เบิ่ง
เฮาแกล้งแบบอโนมิ บัดนี้นำหาเกิบอีกเรื่อง โพดเด้บัดนี้ จักไปหลงเกิบไสโพดอีก
เออ สมพื้นบ่
บัดนี้
เพิ่นว่าแต่เพิ่นคิดบ่ถึงแน่เนาะว่าเฮาสิกล้าเนาะ
แม่น
สิกล้าแต่เพิ่นเฮ็ดเฮานั่นเนาะ
เออ แกล้งหมู่เฮาแกล้งคืน แกล้งแบบเบาๆ เนาะ
แม่น ปุกลุกคือไฟวืบวาบวืบวาบ บ่แม่นกล้องวงจรบ่
บ่แม่น อันไฟอันนี้นี่ ยามคนย่างผ่านนี่มันติดเด้
ฮะ โอ้
เห็นบ่
เออ
มันเป็น เขาเอิ้นว่าอัตโนมัติ
เออ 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 เออ
หนีแม่เฮาแม่
ปาติล่ะ
ไป เฮาไปล่าเป็นเมียง ถ่ายเลย ถ่ายไป
เอารองเท้าไปเสี่ยงก่อนตั๊ว เอารองเท้าไปไว้รถก่อน
เพลงเกินมาเป็น
อ่ะ
พี่น้อง บัดนี้สิเมียบ้านเด้บัด ได้แล้ว ได้แล้ว อยากลองกับปุกลุกติเหรอ
เพิ่นคิดว่าเฮามาเล่นนำเพิ่นซื่อๆ เด้เนาะ
เออ ไปแล้วพี่น้อง เมียแล้ว บัดนี้เมียแล้ว <laughs> แค้นนี้ต้องชำระ ฝากไว้ก่อนโอฬาร ไปแม่นุ่ยเฮา ไปเมียก่อน ฮอดเฮือนก่อน
ปิด
บ่ได้ปิด กดสต็อปไปคือเอา แต่ฮอดพวกนั้นก็ยาวอยู่ มันได้จัก 12
อ้าว
พี่น้อง ยาย
ว่า
มื้ออื่นนี่ผู้ใดสิดำเนินรายการบัดนี้
ฮะ
เฮาต้องไปดำเนินรายการเด้
เอาหม่องใดล่ะ
เฮาต้องไปส่งเคอรี่พุ่นแหล้ว ส่งหยังก็แฟก
ส่งแฟก
แฟกอยู่หม่องใดบัดนี้ ของโกสุมบัดนี้
เฮาบ่ไปฮอดโกสุมดอก เฮาไปฝากไว้กับแซ่บปากแดงก็ได้
นี่ ให้เพิ่นไปส่งให้เนาะ
แม่น เฮาไปส่งของ ฮะ บ่แม่นเธอวางไว้พุ่นบ่ บ่แม่นถิ่มหลักฐานแล้วบ่ อย่าว่าเด้อ อย่าว่าเด้อ ปุกลุก เธอถิ่มหลักฐานอีหลีบ่ น่าจะใช่เด้เนี่ย ไปใส่เนี่ย โอ้ย
พี่น้อง มื้ออื่นพ้อกัน นี่ เราได้หลักฐาน เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว แกล้งแบบเบาๆ แกล้งแบบเบาๆ เนาะ
แม่น
เนี่ย มื้ออื่น ลาวก็สิหาเกิบลาวเด้อบัด โอ๊ย เกิบไปไสอีกเด้อบัดนี้ ก็สินั่งคิด เออ ไปกินข้าวเฮือนพ่อใหญ่แหลม
เออ ไปหม่องหั้นหม่องนี้
เออ ไปหม่องหั้นหม่องนี้ ไปกินข้าวเฮือนพ่อใหญ่แหลม ได้ถอดไว้บ่น้อ
คือถอดขึ้นฮุนไดบ่
เออ ถอดขึ้นฮุนได มันไปจอดไส
เพิ่นนึกบ่ถึงติเนาะ ว่าเฮาสิอันนี้เพิ่น
คนผู้นี้มักขี้ลืม
เออ
ขี้ลืม เจอกัน มื้ออื่นเฮาเอาไปส่ง
ส่งแฟก
ให้แฟกเขาไปส่ง
เออ
ก็สิว่า FC ส่งของมาให้ เฮาก็เขียนไว้ว่า จาก FC เนาะ
เออ เพิ่นก็สิลุ้นเด้เนาะ
เออ ลุ้นเด้บัดว่าอีหยังเขาส่งหยังมาให้จังซี้นะ
บ่ได้แท้ เจอปุกลุกซะแล้ว
อ้าว สิว่าเหลือตัวลาวติ มื้ออื่นแมวล่าอันเพิ่นสิอันบ่มีเกิบใส่เด้บัดนี้
ไว้
ไปไสมาไสจั่งใดบัดนี้
เพิ่นมีเงินอยู่ดอก
ฮะ
เพิ่นมีเงินอยู่
เออ เจอข่อย เกิบคู่นี้ล่ะนี่ หลายเทื่อแล้ว แกล้งแบบเบาๆ พี่น้อง ปาด เสียงนี่ย้านเพิ่นเห็น
เออ
แค่นี้มันเฮียนเพิ่นบ่ปิดกล้องวงจร
มั่นใจปานนั้นติ
บ่อี คันมันติดเพิ่นหันนั่นแล้ว อันนี้มันบ่ติด เชื่อหนูโลด
เออ
แล้วก่อนอื่นหนูหาโทรศัพท์หนูก่อน
ฉันย้านแต่เธอทิ้งหลักฐานนี่ล่ะ ปุกลุก
เออ นี่ดี
เออ ไคอยู่
ไปยาย หนูสิไปเอาแนวชาร์จแบตเฮือนเจ้า
ไป ย่าง
เฮือนเจ้าเด้อเด้อ
มื้ออื่นเฮาค่อยสิดำเนินงานแม่นบ่ ครับ เฮาสิไปเตรียมส่งแฟกซ์ หากล่องหาเกิ่งอย่างดีพุ้นล่ะ
ผู้ใดสิเป็นเงิน ผู้ใดสิออกเงินซื้อกล่องบัดนี้
บ่ใช่ปัญหา
แม่นบ่
เออ
บัดนี้อันเงินค่าส่งแฟกซ์เด้อบัดนี้
เออ บ่พอ 100 ดอก
แม่นบ่
เออ เบิกกับพ่อตู้แหลมก็ได้
บ่แม่น แต่เพิ่นยังลงทุนซื้อกบ
เออ
<laughs> เพิ่นลงทุนซื้อกบมาตั๋วหมู่เจ้าหั่นบ่ หมู่เจ้าเอาคืน
อันนี้เฮาก็ลงทุนซื้อกล่องซื้อแค่ส่งแฟกซ์ เฮ้ย เพิ่นสิว่าฉันมีส่วนรู้เห็นนำบ่เนี่ย
เอ้า ก็มีตั๊วเนาะ
เอ้า ว่าซั่นติ
อันนี้หนูเป็นผู้ซอยเจ้าเด่น
เอ้า
หมู่เจ้า
มาถืกไล่ออกเฮ็ดจั่งใด
เออ คันไล่ออกบ่ได้สิเฮ็ดแนวกินให้เด็กน้อยกิน เจ้าเชื่อว่า
ห่วย สิบ่พากันเตรียมตกงานไปอยู่วงอื่นซะบ่นี่
เออ ข้อยพาตั้งวงเองก็ได้ดอกแม่
โอ้ย วงหยังน้อบัดนี้
หายากหลาย
แผนการ แผนการ จอมวายหลายเพิ่นวางแผน หลับแล้ว หลับแล้วปานนี้ ลาวหลับแล้ว ต่าวแหลมหลับแล้ว
เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกัน เจ้ามีความรู้สึกจั่งใด
ฮะ
เจ้า
ฉันย้านฉันตกงานแหม ปุกลุก
ตกงานไส
แต่ว่าเฮาก็บ่หนักหนาสาหัสเด้เนาะ
เอายาย อันนี้เจ้าถ่ายอีหยังนี่
ฮะ
มันก็บ่ขึ้นอีหยัง
เอา บ่ขึ้นอีหยัง เอา ว่างหันก็ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่
โอ้ นี่เด้อ หามัน
เอ้า
เว้ย ว่าแม่นบ่ได้กด
บ้าติ
มื้ออื่นจักโมงบัดนี้เฮานัดกัน
เอาแล้วแต่เจ้าตื่นจักโมง ฉันน่ะตื่นเช้าอยู่แล้ว
เจ้าปลุกหนูเด้อ
เออ ฉันสิโทรไปดอก
โอ้ เจ้าว่าลาวสิเป็นจั่งใดความรู้สึกเจ้า นำหาเกือบหมดคืนแล้วมื้อนี้ข้อยว่า
สำคัญนี่ เพิ่นขายครีมแล้วนี่
ขายครีมแล้วบัดนี้ยามไปนอนเนาะ
เพิ่นสิไปนอน
ง่วงเหี่ยหาเกิบเด้อ
เออ สิยากอันท้าวช้าง เทิงปลาค่อ เทิงไอ้หมี่ เทิงไอ้แก้มแล้วอยู่หั่น ผู้ใดเอาเกิบบอดไป เพิ่นสิว่าเด้นี่
เออ
เออ เพิ่นนึกบ่ถึงดอกว่าเฮาไปเฮ็ดน่ะ
เนาะ ก็เลยสิคิดว่าหนูไปร้องเพลงเนาะ เออ ป๊าด ให้หนูว่าซั่นแหม ให้เฟียงเฟียงเฟียงว่าเฮาไปร้องเพลง
อยากฮู้ว่าปุ๊กลุกถืกฮ้ายหยัง เข้าไปเบิ่งในช่องใหญ่เด้อพี่น้อง
ในเพจ
ในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนเพจค่ะ
โอ้ย ข้อยกำลังร้องเพลงม่วนๆ ลงมา มาปิดเสียงเนาะ บึบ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  ไผอนุญาตมาให้ร้องเพลงวะ ไม่อนุญาตให้คนไม่อาบน้ำมานั่งบ้าน พะนะว่า บ้านสร้างหลังเป็นล้าน พะนะว่า
เออ คนน้ำบ่อาบ
บัดเอาเถียงก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาบอกเพิ่นไปว่าน้ำมันบ่ไหล โอ้ย
เพิ่นคือฮู้ว่าน้ำเฮาบ่ไหล โอ้ เพิ่นมากินข้าวอยู่นี่เนาะ
เออ เพิ่นก็ประกาศ
เอาส่ำนี้ เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ
เอาไว้ส่ำนี้ เนาะ แม่น เฮาพักผ่อน มื้ออื่นเต็มที่
ค่ะ
คันได้กวนคนข้อยก็กวนเต็มที่คือกันเด้ยาย
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ คลิปนี้ก่อน
ต่อ EP 2 แม่น มื้ออื่นเฮาสิไปไสกัน
ติดตาม
ติดตามดูนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย